วันนี้ลูกผิดยังไงเล่าให้ฟัง
เป็นซี อี โอ เลย
ใช่ครับผมก็ก่อตั้งบริษัทอาหารเสริมขึ้นมาครับชื่อบริษัทว่าโจโจครับผมเปิดกับพี่เวฟใช่ครับผมใช่ครับร่วมกัน
เออการที่
ทำไมถึงตัดสินใจที่จะทำอาหารเสริมในช่วงนี้อะครับ
คือ อ่าใจจริงอยากทำอยากทำมันตั้งนานมากๆแล้วครับผมคือเราเราคิดค้นกันมาเป็นเวลาประมาณสามปีแล้วตั้งแต่เริ่มโควิดนั่นเองครับใช่เพราะจริงก็เริ่มอยากหันหันมาใส่ใจเรื่องสุขภาพจริงๆครับแล้วก็พอเราเริ่มหันมาใส่ใจปุ๊บเนี่ยเราเห็นผลจากสุขภาพของเราที่มันดีขึ้นอย่างผิดหูผิดตาเลยครับก็เลยรู้สึกว่าอยากส่งต่อสิ่งเหล่านี้ให้กับคนอื่นด้วยใช่ครับผม
แต่ของเราแหวกแนวมากเลยคือรวมผักและผลไม้มาในที่เดียวกันเป็นอาหาร
ใช่ครับ คือถามว่าทำไมถึงเป็น JojoeVeggie ก็เป็นเพราะว่ามันเริ่มจากปัญหาของตัวเอง
เออ
คือเป็น pain point ของเราเลยที่เรารู้สึกว่าผมกินผักไม่ไหวผมกินผักไม่ได้คือพยายามอย่างมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเชื่อว่ามีหลายๆคนนะครับน่าจะต้องเป็นเหมือนเราหรือแม้กระทั่งบางคนที่ทานผักอยู่แล้วอะครับพอเราเริ่มมาศึกษาเริ่มถามผู้เชี่ยวชาญจริงๆเนี่ยผักต่อวันที่เราต้องการเพื่อร่างกายที่ดีอะคนที่ทานผักก็ไม่สามารถทานได้อย่างเพียงพออยู่แล้วครับ
อ๋อ เออ
เราเลยคิดที่อยากจะแบบอ่ะมีทางลัดขึ้นมาเพื่อจะเป็นตัวช่วยสำหรับทุกๆคนแต่สิ่งหนึ่งของ JojoeVeggie ก็คือเรายังคงรณรงค์ให้ทุกๆคนนะครับทานผักสดด้วยอยู่ดีนะครับ
อันนี้ลงทุน
พอกินแล้วมันช่วยเรื่องอะไรบ้าง
โอ้เยอะมากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบลำไส้ไม่ว่าจะเป็นการลดความอ้วนไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบขับถ่ายอะไรแบบนี้ครับมันก็จะช่วยได้มากๆเลยครับแล้วก็ครับ
รวมไว้ผักรวมผักไว้ทุกสีเลยนะคริส
ใช่ครับผักครบทุกสีเลยครับเพราะว่าพฤกษาเคมีนั่นเองครับคือครบทั้งหกสีเนี่ยมันจะช่วยให้ระบบร่างกายของเราเนี่ยทำงานได้อย่างดีขึ้นแล้วก็ลดความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งได้ถึง ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยซึ่งจริงมันเยอะมากๆเลยนะครับมันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ตัวเลขมันเยอะมากและเขามีผลวิจัยรับรองอย่างชัดเจนด้วยครับ
ยืนยันว่าคนที่ไม่กินผักกินได้แน่นอน
รับรองแน่ๆครับเพราะว่าผมเองนี่แหละคือสามารถเชื่อใจผมได้เลยอะว่าผมไม่ทานผักแบบไม่ไหวอะครับเพราะฉะนั้นเราได้คิดค้นมาแล้วว่าทั้งเรื่องสีของน้ำทั้งเรื่องแล้วเราไม่ไม่ใส่วัตถุกันเสียนะเราไม่ใส่สีผสมอาหารด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเราพยายามเปลี่ยนสีจากการที่เราเพิ่มตัวผลิตภัณฑ์ลงไปว่าอาจจะเป็นผลไม้เป็นผักชนิดอื่นที่พอผสมแล้วเนี่ยมันไม่กลายออกมาเป็นสีเขียวให้มันดูแบบ
ให้มันดูน่ากินนะ
ทานไม่ไหวอ่าให้มันดูน่ากินและเข้าถึงง่ายมากขึ้นด้วยครับผม
วัตถุดิบมาสั่งมาจากนอกเลยเป็นออร์แกนิกด้วย
ถูกต้องครับผมนำเข้าจาก ยู เอส เอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับนำเข้าจากต่างประเทศ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
คิดค้นนานไหมครับกว่าจะได้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เกิดขึ้นมา
สามปีครับ
โอ้นานเหมือนกันนะ
สามปีครับคือปีแรกเนี่ยพยายามทำผักทานผักสดก่อน
เริ่มมาจากที่ตัวเองไม่กินผักและสุขภาพตัวเองไม่ดีก็เลยต้อง
เพื่อที่เราอยากจะรู้ตัวเองเรา test ด้วยตัวเองก่อนว่าถ้าเราจะพยายามกินเนี่ยเราไหวไหมสุดท้ายคือผลออกมาคือคนที่ไม่ทานผักเราไม่สามารถไปบังคับเขาได้จริงๆครับเราเลยคิดว่าโอเคถ้างั้นเราหาวิธีการสองปีให้หลังมาเลยคือพยายาม
เออ ครับ
ทำผลวิจัยต่างๆเพื่อให้ออกมาเป็นเวจจี้ครับ
ลงทุนเยอะไหมครับ
ใช่ครับ เอ่อลงทุนเยอะไหมเหรอครับ
กับผลิต
ก็ประประมาณหนึ่งครับประมาณหนึ่งครับ
ทุ่มหน้าตักเลยไหมครับ
ไม่ถึงขั้นนั้นครับไม่ถึงขั้นทุ่มหน้าตักครับใช่ครับ
อ๋อ อันนี้อันนี้เรามีหุ้นส่วนด้วยป่ะ
ใช่ครับมีพี่เวฟครับพี่เวฟเป็นหุ้นส่วนด้วยกันครับใช่สองคนครับไม่ได้ทำคนเดียวใช่ครับ
อ๋อ เออคาดหวังกับตัวนี้
และและกระแสข่าวบอกว่าหลายสิบล้านเลยนะคิด
ครับก็อาจจะครับไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> อย่าพึ่งสิครับก็กะกะว่ากะว่าคือสิ่งเหล่านี้ครับ
ขึ้นเลย
เราอยากให้ทุกคนป้องกันไว้ดีกว่าต้องมารักษา
อืม
อย่างเช่นสมมตินะครับผมยกตัวอย่างเฉยๆอย่างเรื่องตาของคริสเนี่ย พอมันเกิดปัญหาขึ้นมาครับกว่าจะรักษาได้อะมันใช้เวลาแล้วบางครั้งมันส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตผมเลยอยากจะรณรงค์ว่าเราป้องกันไว้ดีกว่ารักษาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยอ่ะถ้ามันสามารถลดการเป็นเบาหวาน
อืม
ลดการเป็นความดันลดการเป็นโรคมะเร็งเลยอะครับได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยครับผมว่ามันมันก็เป็นสิ่งที่น่าจะเอามาส่งต่อให้กับทุกๆคนได้รับรู้ด้วย
คือคนไม่กินผัก
คาดหวัง
คนไม่กินผักอย่างเรากินได้แสดงว่าคนอื่นก็กินได้
ครับ
ผมเชื่อว่ามันต้องเข้าถึงง่ายมากๆเพราะผมพยายามทำให้ตัวเองอ่ะเข้าถึงให้ได้ก่อน
เออ
พอเรารู้สึกว่าโอ้โหมันเข้าถึงง่ายมากสำหรับเราผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ต้องเข้าถึงได้เหมือนกันครับ
คิดแล้วก็ใครอยากซื้ออะไรอย่างงี้ต้องไปซื้อหรือสั่งตรงไหนใช่เพราะวันนี้คุณเปิดตัววันแรก
ยังไงคะตัวแทนยังไง
ตอนนี้เปิดเว็บเพจเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมไม่ว่าจะเป็นทาง
ด้วย
Facebook หรือว่า Instagram ครับผม jojo dot co นะครับยังไงก็ฝากทุกๆคนด้วยนะครับ
จะมีตัวแทนอะไรจัดจำหน่ายยังไงอะคือแบบแผนแผนการตลาดของเรา
จริงๆแล้วเราเราเรียกเขาว่าเป็นอ่าจริงๆมันก็คือตัวแทนนั่นแหละแต่ว่าเราให้เขาเรียกเขาว่าเป็น JoJo Family นะครับ
นะฮะ
คือเราจะไม่เปิดรับเยอะไปหมด
อืม
เราจะไม่เปิดร้อยคนหรืออะไรแบบนั้นเราต้องการเพียงแค่ยี่สิบท่านเท่านั้นที่จะมาอยู่ใกล้ชิดและทำงานกับพวกเราแล้วเราก็จะมีการเปิดสัมมนาสอนให้ทุกๆคนนะครับรู้ถึงวิธีการทำ Network Marketing ด้วยคืออย่างน้อยคุณได้รับความรู้ด้วยครับแล้วก็ได้รับสิ่งดีๆไปส่งต่อให้กับทุกๆคนด้วยครับ
คิดเห็นว่าอ่าเรื่องตาแล้วก็มีส่วน
เมื่อกี้เมื่อกี้บอกว่าตา
เข้าตาเริ่มเข้าประเด็นเลยเหรอ
เออมันมันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองแล้วก่อนหน้านี้นอน
เริ่มต้นเริ่มต้นจากอะไรพี่กิ๊ฟ
เออตาที่มีปัญหา
นอนไม่หลับ
เริ่มต้นจาก การใช้สายตาผิดวิธีมากจนเกินไป
ติดโทรศัพท์
ติดโทรศัพท์ติดการแบบคือผมชอบเล่นเกมด้วยเล่น อาร์ โอ วี ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ชอบเล่นในไฟที่มันไม่ถูกต้องด้วยไม่ไม่สว่างพอหรือว่าระยะห่างระหว่างทีวีกับโซฟามันใกล้มากเลยเพราะผมชอบดูแบบใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็บอกกับว่าคือการทำงานของเรามันเจอแสงไฟทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี เยอะแยะมากมายอะไรอย่างเงี้ยครับมันเลยเกิดตาแห้งขึ้นแล้วเราไม่ได้ไม่ได้ดูแลมันคืนอ่ะผมไม่เคยหยอดตาเลยจนมันแห้งมากๆจนเวลาที่เรากระพริบตาครับพอตามันแห้งมากๆเปลือกตามันไปขูด
อืม
จนตาขาวผมเป็นแผล
อ่าฮะ
ใช่ครับก็เลยเกิดการอักเสบขึ้น
ก็เลยไป
ตอนนี้รักษามาเดือนนึงแล้ว
อืม
ก็ยังแบบบางวันก็ดีบางวันก็อยู่ๆก็แสบขึ้นมาอีกอะไรแบบนี้ครับใช่ครับแล้วก็มีหลายๆท่านคือเราไปรักษาที่โรงพยาบาลที่เฉพาะเจาะจงเกี่ยวกับเรื่องตาเลย คนไข้ที่ไปอะครับ เป็นโรคเดียวกันกับผมเยอะมากผมรู้สึกว่าโอเคสิ่งเหล่านี้ผมไม่อยากให้ทุกคนมานั่งรักษาเราป้องกันไว้ก่อนที่จะมารักษาดีกว่า
มันอันตรายขนาดไหนที่ที่เกิดเกิดปัญหา
ที่คิดเออคุณหมอว่ายังไงบ้างอะที่บอกว่าอาการเรามันเป็นขั้นไหน
คุณหมอบอกว่าตาขาวผมมีแผลเยอะมากเป็นแผลริ้วๆเหมือนเส้นผมแบบขีดๆๆเพราะมันเกิดจากเปลือกตาขูด แล้วมันทำให้บางครั้งผมนอนเนี่ยมันปลุกผมขึ้นมาเพราะมันแห้งจนแสบมากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือผมนอนไม่ได้ผมนอนไม่ได้มาประมาณเจ็ดคืนติดเพราะตอนนั้นเป็นช่วงที่ active มากๆมันรุนแรงมากๆตาบวมเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมันส่งผลกระทบต่องานจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ณตอนนั้นที่นอนไม่ได้เจ็ดวันนี่คือแบบว่าหลับไม่สนิทเลยเหรอครับหรือว่า
มัน
หลับไม่ได้เลยครับ
มันเจ็บหรือยังไง
คือโอ้โฮก็คือ
คือไม่ใช่ว่าหลับไม่สนิทนะครับมันนอนไม่ได้เลยครับคือมันปลุกเราแล้วก็บางครั้งผมต้องไปโรงพยาบาลตอนตีสามบางครั้งต้องไปโรงพยาบาลตอนตีห้า
โอ้
กว่าจะนอนได้ได้รับยาชามาอะไรอย่างเงี้ยครับนอนตอนเจ็ดโมงตอนแปดโมงเช้าอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราต้องไปทำงานต่อเนี่ยมันส่งผลกระทบจริงๆครับ
ตอนนี้หมอรักษายังไงคะต้องกินยาหรือหยอดหรือยังไงต้องมี
วิธีการรักษาอะไรเงี้ย
คือพูดจริงๆว่าสิ่งที่เราทำได้คือเราต้องทำได้แค่หยอดตาเท่านั้นเลยครับเพราะว่าจริงๆแล้วคนที่เป็นภูมิแพ้ด้วยอ่ะก็มีผลทำให้มันรุนแรงขึ้นนะเพราะว่ามันจะมีต่อมน้ำตาตัวหนึ่งครับมันอยู่บนหัวตาอันนี้คุณหมอบอกนะครับมันต่อมน้ำตาตัวนี้มันไม่ได้ผลิตน้ำตาที่เวลาเราร้องไห้แล้วออกมาเป็นน้ำใสๆอ่ะมันเป็นผลิตน้ำตาเหนียวๆอีกประเภทหนึ่งที่มันจะทำให้ตาเราอ่ะชุ่มชื้นตลอดทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วพอเรามีอ่าเราเป็นภูมิแพ้ปุ๊บเรามีไขมันที่เวลาเราล้างตาแล้วล้างไม่สะอาดอีกมันก็เข้าไปอุดตันมากๆจนน้ำตาตัวเนี้ยมันไม่ออกมาพอมันไม่ออกมาปุ๊บเนี่ยมันก็เป็นเรื่องใหญ่เลยครับตาแห้งง่ายมากตอนนี้คุณหมอวินิจฉัยแล้วว่าผมเป็นโรคตาแห้ง
ตัวช่วย
มันจะส่งผลถึงขั้นแบบว่าสูญเสียการเห็นมองเห็นหรืออะไรอย่างงี้ไหมกิน
อันตรายไปถึงขนาดไหนอ่ะ
ถ้าเราไม่ดูแลมันกระจกตาทะลุได้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เขาบอกนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมทำตอนนี้เหมือนผมมีโรคประจำตัวเลยอ่ะก็คือเราต้องพกยาหยอดตาติดตัวไว้ตลอด
อ่า
เออ
แห้งปุ๊บหยอดหยอดหยอดแห้งปุ๊บหยอดหยอดหยอดไปตลอดเลยครับ
อ่า
ของคลินิกถือว่าอยู่ในเลเวลไหน
ตาให้ อ่า
ของผมเลเวล ช่วงที่เพิ่งเกิดขึ้นน่ะคุณหมอบอกว่ามันรุนแรงมากเพราะว่าขนาดว่าผมวัดความดันตาครับเวลาที่ไปเขาจะตรวจความดันตาด้วยความดันตาก็สูงอีกแล้วก็พอส่องกล้องเข้ามาครับคือคุณหมอเขาจะหยดสีพอหยดปุ๊บเนี่ยมันจะเห็นชัดเลยว่าเป็นแผลตรงไหนบ้าง เชื่อไหมว่าแม้แต่จะลืมตาเพื่อให้กล้องส่องเข้าไปผมยังลืมตาไม่ขึ้นเลยครับตอนนั้นนะครับ
ค่ะ
คือทำให้การถ่ายภาพเขาจะมีกล้องในการถ่ายภาพออกมาถ่ายไม่ติดเลยนะครับเพราะผมลืมตาไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับมันรุนแรงมากในช่วงที่มันเป็นขึ้นมาครับ
ตอนนี้ที่ใส่แว่นก็คือเพื่อ
กันแสง
กันแสง
คือ
กันลม
ด้วย
เราก็กลัวไปเลยอะครับมันทำให้เราแบบ panic ไปเลยว่าแบบเดี๋ยวโดนมากๆคืนนี้จะนอนได้ไหมนะอะไรอย่างเงี้ยครับคือก็ไม่อยากให้แบบไม่ไม่อยากให้เกิดการปลุกผมตอนกลางคืนอีก
อา
คือ
อันนี้ที่
แล้ว
ตอนนี้ก็
ใส่แว่นคือไม่ได้เท่ใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ได้เอาลุคไม่ได้เอาเท่เลยฮะผมเป็นห่วงตามากคือตอนเนี้ย
คือ เออ
คือจริงๆคุณหมอบอกว่าให้เราพักสองอาทิตย์รับรองว่าหายแน่แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงเปิดกล้องพอดีครับแล้วก็ถ่ายรายการ
อ่า อ่า
Golden Song ด้วยคือเราไม่สามารถพักได้จริงๆครับ
อ่า
แล้ว
ก็เลยต้องพยายาม save เท่าที่ save ได้ไปก่อน
แล้วถ่ายละครล่ะครับมันไม่กระทบเหรอหรือว่า
ต้องต้องปรับ เออเออยังไงอ่ะ
ก็สามารถถอดแว่นได้
ต้องถอดเท่านั้นครับคือถ่ายละครก็จะใส่แว่นไม่ได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็จะมีบางครั้งที่พอตกเย็นปุ๊บมัน
อ๋อ
error แล้วเพราะว่ามันโดนไฟเข้ามาเยอะมากๆสิ่งที่ทำได้มากที่สุดก็คือหยอดตาแล้วก็ประคบร้อน
ค่ะ
ประคบร้อนเพื่อลดบวมหยอดตาเพื่อให้มันไม่แห้งแต่ถามว่ามันหายขนาดนั้นไหมอะไรเงี้ยครับมันก็ยังแสบอยู่ดีครับ
คิดคิดจะพักงานแล้วเพื่อที่จะแบบรักษาให้หายสนิทก่อนแล้วค่อยมาเริ่มต้นทำงานใหม่บ้างไหม
แต่
คือถ้ามันเป็นก่อนหน้านี้
ก็พักได้
ผมก็จะขอพักแต่ว่าทีเนี้ยมันเป็นงานที่เป็นงานถ่ายทำที่มันจะกระทบคนอื่นเยอะมากเป็นร้อยชีวิตเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเขาวางแผนกันมานานมากๆแล้ว
อืม
เออ
ก็คงจะต้องพยายามดูแลตัวเองให้ดีที่สุดและทำงานต่อไปครับ
แต่หมอบอกว่า
มันมีเปลี่ยน
จริงๆสายตาเราเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของสายตาใช่ไหมที่ที่ตาแห้ง
หายขาดแน่
คือคำว่าหายขาดที่บอกคือแผลที่มันเป็นอยู่อะครับมันอาจจะหายได้ถ้าเกิดว่าเราดูแลมันอย่างดีภายในสองอาทิตย์แต่โรคตาแห้งของผมเนี่ย
ก็จะไม่หาย
ไม่หายแล้วหลังจากนี้ผมคงต้องเป็นตาแห้งไปเรื่อยๆ
อ๋อ ก็คือต้องหยอดตาแล้วก็ดูแลอย่างที่คิดเคยบอกว่าทำการรักษาที่หมอบอก
ใช่ครับผมแล้วถ้าเกิดว่ามันไม่มีแผลแล้วแล้วตาแห้งอ่ะอย่างน้อยหยอดแล้วเราใช้ชีวิตได้ครับเรานอนได้เราไม่เจ็บตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยครับ
พอไปหาหมอแล้วตอนนี้มันหลับลงค่อนข้างเยอะกว่าเก่าไหมคริส
ตอนนี้ต้อง
หลับลงเลยครับคือเราก็ดูแลตามที่หมอบอกเลยแต่ว่าบางวันที่มันโดนหนักๆแสงไฟหนักๆทำงานตลอดทั้งวันหนักๆบางทีมันก็ปลุกผมอยู่นะครับ
อ๋อ
เลิกเล่นเกมเลิกเล่นโทรศัพท์กัน
ใช่ครับ โอ้เลิกเลยครับ
เลิกมา
จริงเหรอ
ตอนนี้คือเลิกเลยแล้วก็ทีวีที่บ้านไม่ได้เปิดเลยตั้งแต่เป็นตั้งแต่เกือบเดือนแล้วอะครับ
เออ
ใช่ครับ
เรียกว่าต้องแบบหักดิบหักดิบไปเลย
กลัว ใช่หักดิบเลยครับต้องหักดิบเลย
เพราะเพราะว่าดวงตามันสำคัญด้วย
ใช่ครับดวงตาสำคัญมากๆครับไม่อยากให้แบบ ไม่อยากให้มาเป็นกันเลยอ่ะทุกๆคนเพราะฉะนั้นดูแลตัวเองอย่าใช้สายตาแบบผิดวิธีขนาดนั้นอะไรเงี้ย
รู้สึกไหมว่าตัวเองอายุน้อยแต่อะไรพังเร็ว
โอ้โหรู้สึกว่า
ใช่ใช่ใช่
รู้สึกว่าปีปีนี้เป็น
อะไรหล่นล่ะ
เออ
ปีที่เราแบบถูกร่างกายเอาคืนหนักมากไม่เคยไปโรงพยาบาลแบบเจ็ดวันติดอ่ะ
เออ
ไม่เคยทำเป็นขนาดนั้นเลยครับ
ชงปะเนี่ยไปชงไหม
จริงๆอ่ะปีกุลเขาชงปีนี้นะ
เออ
เออ
คือคุณพ่อก็พาผมไปแก้ชง
แต่
<laughs> ใช่แก้ชงเรียบร้อยครับผม
หรือว่าส่งท้ายส่งท้ายป
ส่งท้ายปีก็อ่ะขอให้ปีหน้า
ี เออ
เรื่องสุขภาพไม่เคยไปใส่ใจมันเลยอะครับจนตอนนี้ถึงมาใส่ใส่ใจมัน
ค่ารักษาไปเยอะไหมคะเกี่ยวกับสายตา
แล้ว
โชคดีว่าที่ทำประกันไว้นะครับก็เลยแบบว่าโอเคก็ไม่ได้เจ็บตัวเท่าไหร่
คิดแต่ว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้เบรกงานใช่ไหม
ไม่ได้เบรกเลยครับ
ก็ยังทำอยู่
ยังทำอยู่ต่อไปครับใช่ครับ
อ่ะ
มันมาเป็นช่วงเปิดกล้องพอดีมันเบรกไม่ได้จริงๆครับใช่ครับ
เออมันจังหวะพอดี
อย่างตอนนี้เวลาไปงานหรืออีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยมีข้อจำกัดไหมว่าเออไม่ขอควันไม่ขอแบบอะไร
อ๋อ
เออ
ที่มัน
ไม่ไม่เลยครับ
ไม่ถึงขนาดนั้น
คือถ้าวันไหนเรารู้สึกแสบตาก่อนไปงานเราจะรีบบอกเขาว่าอ่ะอันนี้เราพอจะใส่แว่นได้บ้างไหมอะไรเงี้ยครับแต่ถ้างานไหนไม่ได้จริงๆอ่ะสุดท้ายเราก็ยังคงต้องเน้นแบบมียาหยอดหยอดตาติดตัวเลยแล้วตึ๊ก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 หยอดตลอดแล้วทำงานต่อครับ
อ่า อ่า พกเลย คือตอนนี้สิ่งที่ติดตัวคือไม่ใช่โทรศัพท์แต่เป็นยาหยอด
คืออย่า อย่า
เป็นยาหยอดตาถูกต้องครับ ใช่ครับผม
โอเคอ่ะฝากถึงแฟนๆที่เขาเป็นห่วง
อ่ะง่าย
เขาเป็นห่วงเนาะ
หน่อยหลายคนแบบ
ครับผมจริงๆแล้วอ่ะสำหรับแฟนๆนะผมดูพฤติกรรมแฟนๆผมแล้วนะ
ทำไม
ผมเป็นห่วงเขามากกว่า
ไม่ตาม
อ๋อเพราะไม่อยากให้เป็นเหมือนเรา
ใช่ครับ เพราะว่าแฟนๆเวลาเขาติดตามเราหรือว่าเขาชื่นชอบใครเขาก็จะดูโทรศัพท์อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับบางครั้งก็รอดูทั้งคืนเลยอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นก็ทุกๆคนก็ ดูแลสายตากันดีๆนะครับคือคุณหมอบอกคิดว่าเมื่อก่อนน่ะคนที่เป็นโรคเนี้ยมีแต่คนที่แบบอาอายุเริ่มเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ทุกๆวันนี้แค่อายุยี่สิบก็มีคนเป็นแล้วนะครับใช่ครับเพราะฉะนั้นมันทำให้มัน โรคมันใกล้ตัวขึ้นแล้วครับโรคนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับผมส่วนตัวผมเองจะดูแลตัวเองให้ดีครับขอบคุณมากๆ
แต่เราก็มีตัวช่วยดีๆเพราะมันจะทำให้สายตาเจ็บได้คือ
เข้าประเด็น
หายหายตาเจ็บอาจจะยังไม่ใช่โจโจเวจี้
อ่า
เออแต่มันช่วยได้
แต่ว่าอย่างน้อยมันช่วยได้เพื่อร่างกายที่ดีระบบภูมิคุ้มกันก็มีครับผม
พี่คิด
เออ
ใช่ครับ
จะรู้สึกว่าเราอ่ะเป็นอ่าธุรกิจร้อยล้านเอ้ยร้อยหลายอย่างเหมือนกันนะ
ก็ทำไว้หลายๆอย่างใช่ครับใช้วิธีการ
คือ ทำธุรกิจหลายอย่าง
จะจะเข้าแฟนมีตญี่ปุ่น
มีไข่ในตะกร้าหลายๆใบใช่ครับเผื่อ ครับผม
จบยัง
ไม่ไม่เสร็จแล้วเอาต่อเลย
ไม่ใช่จะจะถามประเด็นแฟนมีตที่ญี่ปุ่นนิดนึงเป็นไงบ้าง
สนุกดีครับใช่ครับก็
เออ
ดี๋ยวมันกำลังจะเกิดขึ้นแล้วด้วยกับแฟนมีตที่ญี่ปุ่นกับพี่สิงห์
เออ อะฮะ
ใช่ครับก็อาจจะเป็นแฟนมีตครั้งสุดท้ายของพี่สิงห์
เฮ้ย
เออเออทำไมเออทำไมมีหลาย
แล้ว
อาเคลียร์เคลียร์ก่อนสิที่เขาบอกว่าเราจะไม่ขึ้นคอนเสิร์ตกันแล้วอะไรยังไง
คนบอกว่าหลัก เอออะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆเราได้ทำการ เรียบเรียงและบอกเล่าไปแล้วว่า
อะฮะ
เออ
มันอาจจะเป็นถึงเวลาที่
เราต้อง
เราเดินทางกันมานานมากจริงนะครับสำหรับคริสสิงห์คือเจ็ดปีแล้วก่อนที่เราจะถูกบรรจุลงในแกรมมี่อีกก็เกือบสิบปีนะครับทั้งหมดนั้นอะไรเงี้ยครับเท่ากับว่าเราเดินทางกันมานานมากๆแล้วมันถึงช่วงเวลาแล้วอ่ะที่ทุกคนจะได้ออกไปในทิศทางของตัวเองอะไรเงี้ยครับพี่สิงห์เขาก็มีเส้นทางของเขาเราเองก็มีเส้นทางของเราเราที่เราต้องไปต่อเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
ก็ต่างคนต่างไปตามเติบโตของตัวเองตามเส้นทางของตัวเอง
ถูกต้องครับถูกต้องครับไม่ได้มีปัญหาอะไร
เออ
ไม่ได้แยกทางกันเพราะโกรธเพราะทะเลาะหรือมีปัญหาอะไรกันทั้งนั้นครับผมรู้สึกว่าคริสสิงห์เป็น
อา
partner ที่ดีต่อกันมาโดยตลอดครับ
แต่หลายคนอาจจะเป็นห่วง
ทำไมคิดถึงเลือกไปแฟนมีตที่ญี่ปุ่นเป็นครั้งสุดท้าย
เอ่อ
ทำไมแล้วคนที่ไทยอะไรอย่างเงี้ย
เออทำไมเออ
จริงๆแล้วที่ไทยก็มีคอนเสิร์ต แอล แอล ที่เพิ่งเกิดขึ้นไปแล้วเรา
อืม
อา
ก็ได้ได้ผมว่ามันเต็มมันเต็มที่มากๆแล้วนะกับ
ได้พูดไปแล้ว
อา
คอนเสิร์ตที่ไทยใช่ครับแล้วก็ จริงแฟนคลับญี่ปุ่นนะเราก็บอกพวกเขาไว้ว่าเราจะไปหลายครั้งแล้วแล้วมาเจอโควิดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็บวกกับโซตัสเนี่ยเพิ่งไปฉาย
อา
คือเป็นประเทศหลังสุดเลยที่เราไปฉายอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยอ่ะถ้างั้นเรา
ขอจับมือ
เจอกันที่ญี่ปุ่นน่าจะดีที่สุดครับ
แฟนแฟนชาวไทยอาจจะบอกว่าอ้าวทำไมไม่ขอที่ไทยสักครั้งหนึ่งเป็นการอำลาเวทีกันอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่ติดนะจริงๆผมไม่เคยติดเลยอะไรเงี้ยครับแต่ว่ามันคงเป็นเรื่องของไทม์ไลน์ด้วยเรื่องของเวลาด้วยอะไรเงี้ยครับว่ามันชนกันหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้พี่สิงห์เองเขาก็รับงานของเขาด้วยใช่ครับ
อืม อา อา
อืมก็ต้องติดตามเนาะ
เสียดาย
ติดตามกันต่อไปครับใช่ครับ
อะฮะ
โอเคค่ะ
ผม
ใจหายไหมคิดถึงจริงถามใจหายไหมในในระยะเวลาที่เราทำงานด้วยกันควบคู่คู่คู่กันมาตลอดเวลา
จริงๆก็ใจหายมานานแล้วนะ <laughs> ใจหายมาสักพักแล้วเพราะว่าเราโซตัสแค่เรื่องเดียวจริงๆนะทุกคนโซตัสกับโซตัสเอสแค่นั้นเลย
เออ เออแล้วก็ยาวมาก
คือทำให้เราแจ้งเกิด
ใช่ครับผมใช่ครับผมก็คงเป็นสิ่งที่คงเป็น memory ที่อยู่กับเราไปตลอดอยู่แล้วล่ะครับ
ครับโอเคครับ
นะครับขอบคุณมาก
งั้นก็ฝากฝากนี่อีกทีอีกที
ครับผมก็ขอฝาก JojoeVeggie ไว้ด้วยนะครับผมก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราคิดขึ้นมาจากปัญหาของตัวเราเองแล้วเราเชื่อว่าหลายๆคนต้องพบปัญหาอย่างเราอย่างแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยครับก็เชื่อว่าเป็นเป็นสิ่งดีๆครับป้องกันไว้ดีกว่ามารักษาทีหลังนะครับฝาก
เดี๋ยวเพิ่มพิมพ์ให้ใหม่
JojoeVeggie ไว้ด้วยครับขอบคุณมากๆเลยครับ
เรียบร้อยขอบคุณครับ
คิดไปรักษาที่ไหนมา
โรงพยาบาลจักษุรัตนินโรงพยาบาลเจ้าพระยาคือเจ้าพระยา
โรงพยาบาล
แต่พี่ไฮายไปจะไปรักษาที่ วัดไร่ขิงเขาบอกว่าแม่เขาว่าไปผ่าตัดที่นั่นแล้วก็หายเขาเป็น
เออแต่วัดไร่ขิงดีเออเหรอ
อาการน่าจะ อาการเขาน่าจะเป็นเหมือนคิดเพราะเมื่อวานที่ไปสัมภาษณ์มา
เนี่ยเดี๋ยววันจันทร์เนี่ยคิดก็ไปที่โรงพยาบาลจุฬา
ที่ไหน ที่ไหน
ใช่ครับ
เพราะหมอบอกหมอที่เขามาตรวจที่กรุงเทพ
ที่นี่ก็ดีโรงพยาบาลบ้านแพ้วอ่ะ
เป็นเหมือนไอเนี่ย
อ่ะ เขาบอกว่าพี่ไฮอะเขาบอกว่า
แต่มันมี มันอยู่ที่อยู่ที่
ยังไงทุกคนก็ต้องเป็นเขาไม่ได้บอกว่าพี่ไฮเป็น
ตึกทีพีไอตรงสาทรอ่ะอาจารย์หมอคนนี้โคตรเก่งเลยหนึ่งไปรักษามา
แกลองไปให้คำแนะนำเขาดูรับประกันได้เลย
เพราะว่ามันเจอแฟดเจอสปอตไลท์
เป็นตา
มันน่ากลัวมากจริงครับมันน่ากลัวมากครับ
อินเสิร์ต
จากสุรตานินก็เก่งใช่
แต่เขาได้ยินมาเหมือนกันว่าวัดไร่ขิง
อืมจากสุรตานินก็เก่งหมอก็เก่ง
มา เออไร่ขิง เออเขาบอกว่าพี่ไฮ
ไฮอาภพรเหรอ
เออเมื่อวาน
เอาคิดพี่กับฝั่งนี้ด้วยลูกหนึ่งสองสาม
อ๋อเราสัมภาษณ์ไอ้เราไปเป็น
ความรู้
ครับ
กูขับมอเตอร์ไซค์อ่ะกูต้อลมเป็นไหมวะ
ไม่
แต่โชคดีที่เราไม่ได้มีปัญหา
นี่หน่อย
ตาใช่ไหม
ไม่มี
พี่กับกล้องนี่หน่อยเจ้าหนึ่ง
พี่พีชไม่ใช่อะไรหรอกหน้ากูกระดำ
จ๋ากล้องไหนครับ
สายตายาวมาก มองนี้เลย
พี่ยุ้ยมันกระทบหลายคนตอนนี้
อ๋อเหรอดีลูกคู่ไง
เออขยับออกมาข้างหน้าเลยก็ได้